รถบ้านของเวียร์ หลายคนเกาะติดอยากรู้ความจริงกับคู่รักมาราธอนที่คบหากันเป็นเวลานานกว่า เก้า ปี เวียร์ ศุกลวัฒน์และเบลล่าราณี ที่ทำเหล่าแฟนคลับทั้งคู่ยังลุ้นว่าอาจจะแค่งอนกันเท่านั้นหรือไม่ ด้านชาวเน็ตมีการแชร์ภาพสนั่นโซเชียลทั้งคู่นั่งกินสุกี้ด้วยกัน หลังมีคนคอมเมนต์บอกว่าเมื่อต้นเดือนยังไปกินสุกี้แถวพระรามเก้าด้วยกันอยู่เลย และในวันนี้เราไม่พลาดที่จะพาเพื่อนมาดูรถบ้านของเวียร์ ศุกลวัฒน์กัน บอกเลยว่าสวยมาก เป็นทั้งบ้านทั้งรถในที่เดียวจริงๆ กินนอนเที่ยวจบในที่เดียวเลย ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางทีมงานนะคะ